พบกับช่องบ้าน PowerHome Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเรา พบกันนะครับกับบ้าน รีโนเวทสวยๆ กับบริษัท Power Home ของเรานะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไว้เมื่อครั้งที่แล้วนะครับ เมื่อ EP ที่แล้วนะครับ ว่าเราจะมีบ้านรีโนเวทนะครับโซน นนทบุรีเข้ามาใหม่นะครับนะวันนี้นะครับเราจะมานำเสนอบ้านรีโนเวทพร้อมเข้าอยู่นะครับ โซนจังหวัดนนทบุรีนะฮะว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ นะวันนี้เราจะนำเสนอกันรวมประมาณ 5 หลังนะครับนะถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ที่กำลังมองหาบ้านโซนนนทบุรีอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับนะจะมีทั้งบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์นะครับนะและยังมีอีกนะครับไม่ใช่มีเพียงเฉพาะ 5 หลังนี้เท่านั้นนะครับ เรามีอีกมากมายเลยนะครับนะลูกค้าสามารถเข้าไป ชมได้นะครับในเพจของบริษัท Power Home นะครับ หรือในเว็บไซต์ของบริษัท Power Home ของเรานะครับ หรือจะติดต่อเข้ามา ถามเจ้าหน้าที่ของเราได้โดยตรงเลยก็ได้นะครับ นะครับ เรามาดูกันเลยครับว่า บ้านที่เราจะนำเสนอกันวันนี้นะครับ จะมีชื่อโครงการอะไรบ้างนะครับนะเรามาเริ่มกันหลังที่หนึ่งเลยนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ จะเป็นบ้านเดี่ยวนะครับ2ชั้นนะครับ เนื้อที่ 58.8 ตารางวานะครับเนื้อ3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ ชื่อโครงการมันธนาราชพฤกษ์นะครับ เป็นโครงการของ Land and House นะครับ เนื้อที่หน้าบ้านนะครับ จะเหลือเยอะมากเลยนะครับ หลังนี้นะครับ สามารถจอดรถในบ้านได้ถึง3คัน 3-4 คันได้สบายๆเลยนะครับ พื้นที่ใช้สอยรวมประมาณ 150 ตารางเมตรนะครับ หลังนี้ค่าส่วนกลางประมาณเดือนละ 1,650 บาทต่อเดือนนะครับ บ้านเลขที่หลังนี้นะครับบ้านเลขที่สวยนะครับ บ้านเลขที่ 101/198 นะครับ จุดเด่นของโครงการนี้ครับนะ จุดสังเกตก็คืออยู่ใกล้ๆกับ วงเวียนพระราม 5 นะครับถนนราชพฤกษ์นะครับนะการเดินทางก็สะดวกนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนจะ มาขึ้นรถไฟฟ้า BTS สายสีม่วงก็นิดเดียวนะครับเดี๋ยวอยู่ใกล้ๆสถานีท่าอิฐนะครับนะก็ใกล้ๆนะครับนะถนนรัตนทิเบศนะครับ การเดินทางก็สะดวกมากนะครับ เชื่อมไปถนนรัตนาธิเบศมีถนนราชพฤกษ์นะครับเชื่อมไปถนนรัตนาธิเบศนะฮะไปออก 345 ก็ได้นะครับ ไปงามวงวานก็ได้นะครับนะฮะสิ่งอำนวยความสะดวกในย่านนี้ก็เยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นห้างเซ็นทรัลเอสวิวนะครับเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ นะครับ หรือ โฮมโปรนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ย่านนั้นนะครับ แหล่งอำนวยความสะดวกเยอะมากนะครับ งั้น เรามาดูข้างในกันเลยนะครับ ว่าบ้านหลังนี้จะสวยขนาดไหนนะครับ บ้านหลังนี้เรารีโนเวทให้แล้วนะครับ คุณลูกค้านะครับ เรามาดูข้างในกันเลยครับว่าจะสวยขนาดไหน ถนนหน้าโครงการก็กว้างมากนะครับลูกค้าเห็นไหมครับ หลังนี้ก็เข้าไม่ลึกนะครับอยู่ซอย 5A นะครับนะซอย 5A นะครับ เห็นไหมครับมีพื้นที่ด้านหน้าให้สำหรับไว้ปลูกหญ้าได้นะครับเห็นไหมครับพื้นที่ใช้สอยด้านหน้าที่เราปูกระเบื้องไว้นะสำหรับจอดรถได้ถึงประมาณ4คันเลยทีเดียวนะครับ โครงการเงียบสงบนะครับร่มรื่นน่าอยู่นะครับลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับนะเรามีทีมงาน ดูแลเรื่องสินเชื่อกับคุณลูกค้าฟรีเลยนะครับ หลังนี้นะครับเราเปิดราคาขายไว้ที่ 6,190,000 บาทนะครับ เห็นไหมครับ ด้านในสวยมากนะครับ พื้นชั้นล่างนะครับเราจะปูด้วยพื้น SPC นะครับนะพื้นนี้นะครับ เวลาเราเดินนะครับจะให้ความนุ่มนะครับ สบายเท้านะครับ นะ อันนี้จะมี ห้องครัวด้านในแล้วอันนี้เราก็ทำเคาน์เตอร์ครัวให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่ปูกระเบื้องให้ใหม่หมดแล้วนะครับ แล้วก็มีลานซักล้าง หลังบ้านนะครับ มีแทงน้ำให้แล้วนะครับ โล่งโปร่งนะครับหลังนี้นะครับ น่าอยู่มากนะครับ ไฟ ทางเราก็เปลี่ยนให้ฟรีนะครับเปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับลูกค้าเป็นระบบ LED แล้วนะครับนะเป็น ไฟที่หลอดไฟที่ประหยัดมากนะครับหลอดไฟ LED พื้นบันไดนะครับก็เคลือบสีให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเคลือบใหม่หมดเลยนะครับมา สีเราปรับปรุงให้ใหม่หมดทั้งหลังเลยนะครับ พื้นชั้นบนนะครับจะเป็น พื้นลามิเนตนะครับ อันนี้ก็ปูให้ใหม่นะครับ จะเป็นโทนสีลายไม้นะให้ความอบอุ่นนะครับ อันนี้เป็นห้องนอน master bedroom นะครับจะมีระเบียงออกไปด้านหน้าบ้านได้ด้วยนะครับ ห้องนอน master bedroom นะครับจะมีประตูเชื่อมไป ห้องน้ำได้ด้วยนะครับ ไซส์นี้ครับจะเป็นไซส์ขนาด3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ ชั้นบนข้างบนจะเป็น3ห้องนอนนะครับแล้วก็1ห้องน้ำนะครับ ราคานะครับหลังนี้นะครับเราเปิดราคาที่ 6,190,000 บาทนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ ราคานี้สุดคุ้มมากนะครับ นะฮะ อยู่บนทำเลถนนราชพฤกษ์นะครับนะการเดินทางสะดวกสบายมากนะครับสุขภัณฑ์ห้องน้ำก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ
มันมีงานอะไร
อันนี้สุขภัณฑ์ห้องน้ำเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับคุณลูกค้า ภาพ เหมือนภาพหยุด นะครับถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจนะครับทักกันเข้ามาได้เลยนะครับนะโครงการ หมู่บ้านมันธนาราชพฤกษ์นะครับเนื้อที่ 58.8 ตารางวานะครับไซส์3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ จอดรถในบ้านได้ประมาณ4คันนะครับนะพื้นที่ใช้สอยรวมประมาณ150ตารางเมตรนะครับ ค่าส่วนกลางโดยประมาณ 1,650 บาทต่อเดือนนะครับบ้านเลขที่ 101/198 นะครับถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจทักกันเข้ามาได้เลยหรือเข้ามาเยี่ยมชม ทรัพย์สินของเรานะครับใน เพจของทางบริษัท Power Home ของเราเพิ่มเติมได้อีกนะครับหรือในเว็บไซต์ของทางเรา ก็มีนะครับมีบ้านให้ลูกค้า เลือกชมอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจเข้ามาดูกันได้เลยนะครับ หรือทักกันเข้ามาได้เลย นะครับ เราพร้อมบริการยื่นขอสินเชื่อให้กับคุณลูกค้าฟรีด้วยนะครับนะถ้าลูกค้าท่านไหนประสงค์ที่ใช้สินเชื่อกับทางสถาบันการเงินนะครับทางบริษัทเรานะครับจะมีทีมงานมืออาชีพนะครับคอยดูแลลูกค้าทุกขั้นตอนเลยนะครับ เพียงลูกค้าถ้าลูกค้าท่านไหนยังแคลงใจว่าจะกู้ได้หรือไม่ได้ก็ติดต่อเราเข้ามาก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะให้ทาง ทีมงานของเรานะครับเข้าไปช่วยดูเอกสารหรือช่วยวิเคราะห์กับทาง ลูกค้าอีกทีนึงนะครับว่าสามารถนะครับกู้กับทางสถาบันการเงินได้หรือไม่นะครับนะอันนี้เราบริการฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับหรือจะโทรปรึกษาเราก็ได้นะครับ เรายินดีให้คำปรึกษาตลอดเลยนะครับ
ไม่
นะครับหลังนี้นะครับถือว่าคุ้มนะครับหมู่บ้าน มันธนานะครับราชพฤกษ์นะครับนะถ้าคุณลูกค้าสนใจนะครับลอง เข้าทักกันเข้ามาดูกันนะครับนะ มาเรามาดูหลังต่อไปกันนะครับนะ ชื่อโครงการหมู่บ้านวิลล่าคุณาลัย2นะครับโครงการ หมู่บ้านนี้ครับตั้งอยู่บนถนน กาญจนาภิเษกนะครับ ตลิ่งชันสุพรรณของเรานี่เองนะครับนะอยู่ในซอยคลองถนนนะครับนะ จุดใกล้เคียงนะครับจุดเด่นของโครงการนี้ก็คืออยู่เดินทางนะฮะใกล้สถานีรถไฟฟ้านะครับสายสีม่วงนะครับสถานี คลอง บางไผ่นะน่าจะสถานีใกล้ที่สุดนะครับนะ สิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมีห้างนะครับเซ็นทรัลเวสเกตนะครับนะในย่านนั้นนะครับบิ๊กซีโลตัสนะครับนะสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายนะครับนะ โครงการหมู่บ้านสุภาลัยขออนุญาตนะครับขอโทษคุณลูกค้าครับหมู่บ้านวิลล่าคุณาลัย2นะครับเนื้อที่ 52.5 ตารางวานะครับ หลังนี้ครับจะเป็นไซส์3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับพื้นที่ใช้สอยรวมประมาณ160ตารางเมตรนะครับคุณลูกค้า บ้านเลขที่ 29/53 นะครับ อายุบ้านก็โดยประมาณก็12 ปีนะครับ หลังนี้หันหน้าทิศเหนือนะครับ เราเปิดราคาไว้ที่ 3,590,000 บาทนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจลองทักกันเข้ามาดูนะหรือนัดเข้ามาชมบ้านได้เลยนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับหรือกำลังมองหาบ้านในย่าน นนทบุรีของเรานะครับนะลองทักกันเข้ามานะครับ นะฮะ หมู่บ้านนี้นะครับก็จะมีรปภ.นะครับดูแลความ เรียบร้อยตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ชื่อโครงการหมู่บ้านวิลล่าคุณาลัย2นะครับ พื้นนะครับเป็นเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วครับคุณลูกค้าเป็นพื้น กระเบื้องไซส์60 x 60นะครับ ระบบไฟก็เป็น ระบบ LED หมดแล้วนะครับเราเปลี่ยนเป็นไฟ LED หมดทั้งหลังเลยนะครับ นะ มีพื้นที่ด้านข้างสำหรับปลูกหญ้าได้นะครับ พื้นที่ใช้สอยเยอะมากนะครับดูโปร่งโล่งมากนะครับ
มันเป็นราคาของ
อันนี้ห้องครัวของเรานะครับ ห้องครัวเนี่ยครับเราจะ แถม ตัวเตาแก๊สให้แล้วนะครับคุณลูกค้า มีเตาแก๊สให้แล้วนะครับ อันนี้ปูกระเบื้องให้ใหม่ทำเคาน์เตอร์ครัวไว้ใหม่นะครับนะห้องน้ำก็เราเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่หมดแล้วนะครับคุณลูกค้า นะพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับหลังนี้ นะ บันไดแล้วก็เคลือบสีให้ใหม่หมดเลยนะครับ นะ บ้านหลังนี้นะครับจะเป็นไซส์ขนาด3ห้องนอนนะครับห้องนอนอยู่ชั้นบนทั้งหมดเลยนะครับคุณลูกค้า3ห้องนอน2ห้องน้ำพื้นที่ใช้สอยรวมประมาณ160ตารางเมตรนะครับนะบ้านหลังนี้นะครับหันหน้าทิศเหนือ นะฮะบ้านเลขที่ 29/53 นะครับ นะอายุบ้านของโครงการนี้ก็โดยประมาณ12ปีโดยประมาณนะครับนะตั้งอยู่ซอยคลองถนนนะครับ นะที่เชื่อม มาจากถนนกาญจนาหรือถนนตลิ่งชันสุพรรณของเรานี่เองนะครับพื้นชั้นบนนะครับนะจะเป็น ลามิเนตนะครับนะเป็นห้องอันนี้เป็นห้องนอน master bedroom นะครับ อันนี้ห้องนอน master bedroom นะครับนะจะมีห้องน้ำในตัวเลยนะครับ
บ้านที่แบบ ไปคุยกับเจ้าของ
อ๋อไซส์นี้จะเป็นไซส์3ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับคุณลูกค้า ขอโทษทีนะครับนะเป็นไซส์3ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับ
พวกนี้เขาขายอยู่แล้ว
ห้องน้ำอย่างที่ผมแจ้งนะครับเราเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่หมดทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้จะมีโครงการนี้นะครับจะมี ชั้นลอยนะครับเพื่อวางทำเป็น ห้องพระได้นะครับคุณลูกค้า หรือทำเป็นที่เก็บของหรือ จริงๆเหมาะที่สุดก็คือเป็นหิ้งพระนะครับเป็นที่ไหว้พระเป็นห้องพระเนี่ย เหมาะที่สุดนะครับตรงนี้ นะหรือเป็นที่นั่งเล่นก็ได้นะครับ ถือว่ากว้างมากนะพื้นที่ใช้สอยเยอะนะครับนะกับราคา 3,590,000 บาทถือว่าคุ้มมากนะครับโครงการนี้นะครับ เพราะเรารีโนเวทให้ใหม่หมดแล้วนะครับนะพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับ นะโครงการนี้นะครับชื่อหมู่บ้านสุ วิลล่าสุคุณาราย2นะครับนะ พื้นที่ใช้สอยรวมประมาณ160ตารางเมตรนะครับนะคุณลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับนะเรายินดีให้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่อง ลูกค้าพาลูกค้าเข้าชมเยี่ยมชมบ้านนะครับนะหรือพาลูกค้ายื่นขอสินเชื่อกับทางธนาคารนะครับนะเราบริการให้ฟรีหมดเลยนะครับนะถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับนะเรามีทีมงานมืออาชีพคอยดูแลลูกค้าทุกขั้นตอนเลยนะครับ นะเรามาดูหลังต่อไปกันเลยครับ หลังต่อไปอาจจะเป็นทาวน์เฮาส์แล้วนะครับที่ลูกค้า ท่านไหนกำลังมองหาทาวน์เฮาส์อยู่นะครับหมู่บ้านนี้ไม่ควรพลาดจริงๆนะครับ หมู่บ้านนี้นะครับชื่อโครงการหมู่บ้านพฤกษา3นะครับหมู่บ้านพฤกษา3นะ พอเข้าไปแล้วครับคุณลูกค้าสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อนะครับร้านอาหารนะครับโอ้ของกินของใช้มากมายเลยนะครับนะ หมู่บ้านพฤกษา3หลังนี้นะครับเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้น18ตารางวานะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ อยู่ซอย153นะครับนะ ปกติไซส์นี้นะครับ ถ้า renovate แล้วนะครับนะ บุกในหน้าหรือเจ้าอื่นเนี่ยขายกันอยู่ประมาณ2ล้านขึ้นนะครับ2ล้าน up นะครับแต่ วันนี้นะครับเราเปิดราคาเพียง 1,790,000 บาทนะครับนะถูกมากนะครับนะ กับทำเลโครงการหมู่บ้านพฤกษา3นะครับนะลูกค้าท่านไหนสนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะครับถือว่าคุ้มมากนะสวยมากนะครับบ้านหลังนี้นะครับ
ที่สงสารเลยค่ะ เรื่องเอาไปไม่ได้
บ้านเลขที่ 33/1817 ครับนะเนื้อที่
มันเหมือน
18 ตารางวานะครับเป็นไซส์3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับนะอันนี้เราต่อเติมหลังคาเมทัลชีทให้แล้วนะครับนะหลังคารองจอดรถพร้อมปูกระเบื้องให้ใหม่นะครับคุณลูกค้านะครับ
ไม่เยอะ มีแต่ในสนาม
เราปรับปรุงเรื่องสีนะครับทาสีให้ใหม่หมดเลยพื้นชั้นล่างนะครับเราเปลี่ยนเป็นกระเบื้องไซส์60x60 หรือแกรนิโตให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นะพร้อมเข้าอยู่ได้สบายเลยนะครับ โครงการหมู่บ้านพฤกษา3นะครับหลังนี้เป็นทาวน์เฮาส์2ชั้น3นอน2น้ำนะครับ ห้องครัวนะครับเราก็ต่อเติมให้เรียบร้อยแล้วครับจะมีเคาน์เตอร์ครัวนะครับให้แล้วพร้อมเตาแก๊สนะครับฟรีนะเตาแก๊สใหม่นะครับคุณลูกค้า
เดือนหน้าอ่านกันนะถ้าใครซื้อไปซื้อเอง ไม่ถึงจะโอนให้เหรอไม่ใช่ที่ติดขายฟ้า
ห้องครัว <coughs> ด้านหลังนะครับกว้างนะครับ พื้นที่ใช้สอยเยอะนะครับด้านหลังนะครับ
ขายของเฮ้ยเขาซื้อคืน ไม่ใช่ซื้อตลาด ดูมันมีขาย
โครงการนี้นะครับ ตั้งอยู่ ตรงซอยวัดลาดประดุกนะครับนะชื่อโครงการหมู่บ้านพฤกษา3นะครับ ไซส์ขนาด18ตารางวานะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ
ไม่ต้อง
จอดรถในบ้านใน1คันนะครับนะภายในอย่างที่ผมแจ้งเบื้องต้นนะครับนะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมีวินรถตู้นะครับมีวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับนะรถโดยสารประจำทางผ่านหมู่บ้านนี้แน่นอนครับนะเพราะเป็นโครงการหมู่บ้านใหญ่มากนะครับแล้วสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าเป็นร้านสะดวกซื้อนะฮะร้านอาหารมากมายเลยนะครับนะ โครงการหมู่บ้านพฤกษา3ซอยวัดลาดประดุกนะครับนะเราเปิดราคาเพียง 1,790,000 บาทนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะครับนะราคาหลังนี้คุ้มมากนะครับ ห้องน้ำเราก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์แล้วก็ปูกระเบื้องให้ใหม่หมดเลยนะครับพื้นชั้นบนนะครับจะเป็นพื้นลามิเนตแล้วนะครับ
อ๋อมัน
นะ
ย้ายแล้วมันใช้ได้อยู่ตลอด
สวยมากนะครับนะประตูหน้าต่างนะครับเราเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมอบดำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่มันจะถูก
หลังนี้คุ้มมากๆครับนะ
ย้ายทะเบียนบ้านแล้ว
สวยมากนะครับถือว่าราคาสุดคุ้มเลยนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนกำลังมองโครงการนี้อยู่นะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับหลังนี้นะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับทางเรามีทีมงานมืออาชีพคอยดูแลลูกค้านะครับนะไม่ว่าจะเป็นด้านเรื่องขอสินเชื่อกับทางธนาคารนะครับนะเราบริการให้คุณลูกค้านะโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ หรือจะโทรปรึกษาก่อนก็ได้นะครับหรือลูกค้า สนใจเข้ามาเยี่ยมชม บ้านก่อนก็ได้นะครับนะลองทักหรือติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ
แอนก็พูดกับตัวเอง ลูกค้า
นะโครงการหมู่บ้านพฤกษา3นะครับซอย153ครับบ้านเลขที่ 33/817 นะครับไซส์นี้ขนาด3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ นะเราเปิดราคาไว้เพียง 1,790,000 บาทนะครับนะลูกค้าท่านไหนสนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ
ตามระบบ
นะ
ขึ้น
อันนี้หมู่บ้านพฤกษา3นะครับนะ มีลูกค้าท่านไหนก็สนใจทักกันเข้ามานะครับ เราไปดูหลังต่อไปกันเลยนะครับหลังต่อไปจะเป็นโครงการอะไรครับมาดูกันเลยนะครับ หลังต่อไปชื่อโครงการหมู่บ้านพฤกษาวิว 43 นะครับโครงการนี้นะครับตั้งอยู่บนถนนพระราม 5 นครอินทร์นะครับนะอยู่ในซอยวัดตะเคียนนะครับ บ้านหลังนี้นะครับเนื้อที่ 18.9 ตารางวานะครับเป็นไซส์ขนาด3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ ความพิเศษนะครับคุณลูกค้าหลังนี้นะครับเราแถมฟรีๆเลยนะครับแอร์ทั้งหมด3ตัวนะครับปั๊มน้ำแทงน้ำให้คุณลูกค้าฟรีหมดเลยนะครับ แล้วก็มี มุงลวดเหล็กดัดให้ครบหมดเลยนะครับคุณลูกค้าอันนี้หิ้วกระเป๋าอยู่ได้เลยนะครับ นะ หลังนี้นะครับเราเปิดราคาไว้เพียง 2,290,000 บาทนะครับ คุ้มมากนะครับกับ ทำเลบนถนนพระราม 5 นครอินทร์นะครับนะ อันนี้เราก็ต่อเติมให้ใหม่นะครับหลังคาโรงจอดรถก็ต่อเติมให้ใหม่แล้วนะครับปูกระเบื้องใหม่นะครับ
มอง สาม
พื้นชั้นล่างนะครับเราเปลี่ยนเป็น พื้น SPC ให้เรียบร้อยแล้วนะครับคือข้อดี SPC นะครับคุณลูกค้านะครับ ทนน้ำนะครับนะสามารถ เดินแล้วรู้สึกสบายเท้ามากนะครับ ด้านหลังนะครับเราก็ต่อเติมเป็นห้องครัวให้คุณลูกค้าเรียบร้อยหมดแล้วนะครับมา ห้องน้ำก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์ห้องน้ำให้ใหม่หมดเลยนะครับ ปั๊มน้ำแถมนะถังน้ำสำรองก็ฟรีนะครับเราแถมให้คุณลูกค้าฟรีเลยนะครับเคาน์เตอร์ครัวเรา ทำไว้ขึ้นมาใหม่หมดเลยนะครับอันนี้นะครับเหมาะกับพร้อมใช้งานมากเลยนะครับ คุ้มมากนะครับกับราคา 2,290,000 บาทนะครับหมู่บ้านพฤกษาวิว 43 นะครับถนนพระราม 5 นครอินทร์นะครับหรือซอยวัดตะเคียนนะครับ
ขาย
ไซส์นี้ครับจะเป็นขนาด3ห้องนอนนะครับ2ห้องน้ำนะครับห้องนอนจะอยู่ชั้นบนทั้งหมดเลยนะครับ พื้นชั้นบนนะครับเราก็เปลี่ยนเป็นลามิเนตให้ลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับนะ ลามิเนตใหม่หมดเลยนะครับ
ไม่รู้จะขาย
นะ อันนี้เป็นห้องนอน master bedroom นะครับ กว้างมากนะครับ
อยู่กับแม่มา5 พัน ที่ผ่อนหรือสี่สามที่เป็นปีงวด ก็เลยผ่อน
นี่เป็นห้องนอนนะครับชั้นบนนะครับมีทั้งหมด3ห้องนอนนะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับโครงการหมู่บ้านพฤกษาวิว43นะครับถนนพระราม5นครอินทร์หรือซอยวัดตะเคียนนะครับ เป็นไซส์ขนาด18ตารางวานะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับฟรีแอร์3ตัวนะครับปั๊มน้ำแทงน้ำนะครับเหล็กดัดมุ้งลวดนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับใกล้ห้าง โลตัสพระราม5นะครับเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ โรงเรียนอนุบาลเดลล่านะครับนะ ย่านนั้นนะครับ ถนนนครอินทร์ก็เชื่อมไปถนนกาญจนาภิเษกหรือเชื่อมไปรัตนาธิเบศร์นะครับราชพฤกษ์ชัยพฤกษ์ได้หมดเลยนะครับเดินทางสะดวกมากนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับอย่าลืมทักกันเข้ามานะครับหรือเข้าไปเยี่ยมชม เพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของบริษัท Power Home นะครับได้เลยนะครับหรือ ดู เข้าไป ติดตามในเพจของทางบริษัท Power Home ของเราเลยนะครับเรามีบ้านให้คุณลูกค้าเลือกอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อย่าลืมทักกันเข้ามาเยอะๆนะครับเข้ามาดูกันเลยนะครับ เราดูหลังต่อไปกันนะครับ หลังต่อไปจะเป็นโครงการอะไรนะครับ หลังนี้ถือว่าราคาเบาสุดๆเลยนะครับคุณลูกค้าถูกมากนะครับ โครงการนี้ชื่อโครงการหมู่บ้านพฤกษา3นะครับเป็น ไซส์ขนาด1ชั้นนะครับ18ตารางวา3ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับ เราเปิดราคาเบามากครับเพียง 1,290,000 บาทนะครับถ้าผ่อนเริ่มต้นก็เฉลี่ยประมาณเดือนละ 6,000 นิดๆนะครับ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจทักกันเข้ามาหรือนัดชมได้เลยนะครับ นะเราตกแต่งพร้อมอยู่นะครับข้างในสวยมากนะครับหลังนี้นะครับ โครงการหมู่บ้านพฤกษา3นะครับไซส์ขนาด1ชั้นนะครับ3ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับ ซอยนี้ตั้งอยู่บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ซอย69นะครับ บ้านเลขที่ 50/738 นะครับจอดรถในบ้านนี้1คันนะครับ พื้นนะครับเราเปลี่ยนเป็นกระเบื้องไซส์60 x 60นะครับหรือกระเบื้องแกรนิโต้ให้แล้วไฟก็เปลี่ยนเป็น LED ให้หมดใหม่หมดนะครับ ลูกค้าแทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับหลังนี้ ประตูเราก็เปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมอบดำให้หมดแล้วนะครับนะพร้อมใช้งานได้ยาวๆเลยอันนี้ห้องโถงนะครับนะห้องโถง นะครับ
อืมมีความไร้สาระด้วย
เหมาะกับลูกค้าท่านที่ต้องการผ่อนเบาๆนะครับถูกมากนะครับผ่อนเริ่มต้นเฉลี่ยประมาณ 6,000 นิดหน่อยนะครับ ไหนพร้อมเข้าอยู่จริงๆเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับหลังนี้นะครับ ราคาก็ย่อมเยามากครับเพียง 1,290,000 บาทนะครับ
นี่เช่า
ห้องน้ำนะครับ นะ
ฝั่ง
เราเปลี่ยนสุขภัณฑ์แล้วก็ปูกระเบื้องให้ใหม่หมดเลยลูกค้าดูนะครับ
เคยมี
เราทำเคาน์เตอร์ครัวให้ด้วยครับแล้วมีเตาแก๊สให้ด้วยนะครับนะ
โอ้
หลังบ้านดูกว้างมากนะครับ
เออ
นะ
มันไม่ใช่ค่าเช่า
เพียง 1,290,000 บาทนะครับผ่อนเริ่มต้นประมาณ 6,000 นิดหน่อยนะครับนะ เท่ากับค่าเช่าเลยนะครับคุณลูกค้าถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับเราพร้อมนะครับ ยินดีนะครับบริการ ยื่นขอสินเชื่อให้กับคุณลูกค้าฟรีเลยนะครับนะเรามีทีมงานมืออาชีพที่คอยดูแลเรื่องสินเชื่อให้กับคุณลูกค้าฟรีอยู่แล้วนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจลองทักกันเข้ามาเลยนะครับหรือเข้ามาเยี่ยมชมนะครับทรัพย์สินของเราเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของบริษัท Power Home ของเราก็ได้นะครับหรือนะครับเข้าไปดูในเพจนะก็ได้นะครับนะ งั้นเรามีบ้านนะครับให้กับคุณลูกค้าเลือกหรือช็อปอีกมากมายเลยนะครับนะ วันนี้นะครับเรานำเสนอบ้านโซนนนทบุรีนะครับบ้านรีโนเวทพร้อมเข้าอยู่โซนนนทบุรีนะครับรวมทั้งหมด5หลังนะครับเดี๋ยวลำดับถัดไปนะครับนะเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับเราจะมานำเสนอ บ้านโซนนนทบุรีเพิ่มให้อีกนะครับนะมีให้อีกประมาณ5หลังนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจแล้วจะโทรเข้ามาสอบถามเบื้องต้นก่อนก็ได้นะครับว่าชื่อโครงการอะไรอยู่ที่ไหนราคาเท่าไหร่นะครับนะเรามีให้คุณลูกค้าเลือกชมเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนนนทบุรีนะครับปทุมธานีนะครับย่านรามอินทราหทัยราษฎร์นะครับหรือในเขตกรุงเทพก็มีนะครับสายไหมก็มีนะครับนะหรือลูกค้าท่านไหนสนใจ บ้านรีโนเวทนะครับหรือต้องการ หาบ้านในโซนไหนย่านไหนก็โทรเข้ามาปรึกษาเราได้นะครับนะเราพร้อม มีบ้านให้คุณลูกค้าเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นะหรือลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีบ้านนะครับ ที่อยากจะให้เราช่วยทำการตลาดขายให้ก็ยินดีนะครับทางบริษัท Power Home ของเรานะครับยินดีบริการ ทำการตลาดนะครับ รับฝากขายให้กับคุณลูกค้าฟรีนะจนกว่าจะขายได้นะครับถ้าขายไม่ได้ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับคุณลูกค้านะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจจะให้ทางเรานะครับไปเข้าไปรีวิวหรือ ช่วยทำการตลาดขายให้ก็ทักกันเข้ามาหรือติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ นะที่เบอร์โทร 021245587 นะครับบริษัท Power Home นะครับนะเรายินดีให้กับบริการนะครับคุณลูกค้านะครับหรือคุณลูกค้าท่านไหนยังแคลงใจว่าจะสามารถกู้ได้หรือไม่ได้นะครับก็โทรกันเข้ามาปรึกษากันได้เลยนะครับนะเรามีทีมงาน มืออาชีพนะครับคอยบริการเรื่องสินเชื่อให้กับคุณลูกค้าฟรีๆเลยนะครับนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับนะเราจะมานำเสนอให้กับคุณลูกค้านะครับ นะอาจจะมีบ้านทั้ง2โซนเลยก็ได้ว่าได้นะครับมีบ้านโซนปทุมธานีหรือโซน สายไหมนะครับแล้วก็โซนรามอินทราเข้ามาเพิ่มอีกประมาณ3หลังนะครับอันนี้คือบ้านรีโนเวทนะครับหรือถ้ามีบ้านตามสภาพที่ยังไม่ได้รีโนเวทก็มีนะครับนะคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจจะซื้อไปรีโนเวทเองก็ได้นะครับก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับเรามีบ้านให้คุณลูกค้าเยี่ยมชมนะครับนะเยอะแยะมากมายเลยนะครับนะ สำหรับ EP นี้นะครับนะก็ ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยว EP หน้านะมาติดตามกันดูนะครับนะเรามีบ้านให้คุณลูกค้า เยี่ยมชมอีกเยอะแยะจริงๆนะครับนะ